มาเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยดีกว่านะฮะ
นี่2 วันนี้มา อยู่กับเรื่องนี้มาตลอดเลย
ถูกต้องนะครับหลังจากที่มีข่าวนะฮะว่าคู่รักดาราหย่ากันนี่นะครับมีคนเขาปล่อยคำใบ้ออกมา
อืม มันมีโค้ดคำใบ้ไงที่คนสงสัยไง
นี่ อันนี้ที่เรานำเสนอไปก่อนอันนี้ใครหนอคู่รักดาราซุ่มเซ็นใบหย่าคราวนี้มันมีคนเนี่ยที่เขาปล่อยคำใบ้ออกมาเดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นมาเดี๋ยวจะหาว่าเราพูดเองนะฮะ
อ่า มันมีชาวเน็ต
ใช่นะครับมีคนปล่อยคำใบ้มาว่าเป็นซุปตานะฮะหมายถึงว่าคู่นี้เป็นซุปตา
ก็ต้องเป็นคู่ที่คนรู้จัก
นักร้องยุค 90นี่
ใครล่ะ
อันนี้แล้วก็ทีมงานเอาบาร์ประเด็นขึ้นมาด้วยนะฮะ
อ่า
นักร้องยุค 90 ดูให้ดีนะหล่อระดับเทพเห็นไหมฮะหล่อระดับเทพ แล้วก็มีลูกชาย3คน
โอ้โหตายแล้วเธออีกข้อสุดท้ายเนี่ย
อันนี้คือเพจหนึ่งนะฮะ
อ่า
เนี่ยขึ้นอยู่ตรงนี้ก็เห็นกันแล้วนะครับว่าเป็นเพจไหน
เธอแต่อีกข้อสุดท้ายนี่มันชัดมากเลยนะ
เฮ้ยคุณอย่าไปพูดว่าชัดสิอันนี้คือเขา
หมายถึงว่าเขาไอ้นี่มาไงเนี่ยเพจเนี่ยเขาขึ้นแบบข้อมูลน่ะ
แต่เขาขึ้นกันมาแบบอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้เหมือนเป็นคำใบ้นะครับพอเพจนี้เขาใบ้แบบนี้ปุ๊บนะฮะคนก็เลยไปโยงนะฮะขออนุญาตพูดถึงครอบครัวนี้เพราะว่านะฮะในโลกโซเชียลเขามีการพูดถึงกันนะครับนะฮะคนไปโยงครอบครัวของคุณปิ่นเกตมณีกับคุณเจเจตริน
เออ อ่า เพราะเจของเรานี่แหละ
ใช่นะครับคราวนี้ปุ๊บพอมีข่าวแล้วคนไปโยงปุ๊บเขาก็เลยแบบมีการไปส่องกันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงนะครับถ้าไปดูล่าสุด
โอ้ อ่า
IG ของพี่เจนะฮะ
มีอัปเดตไหม
เขาลงภาพว่าไปตีกอล์ฟ
อืม
อันนี้ก็คือไปตีกอล์ฟตามปกติของพี่เจเห็นไหมฮะเพราะว่าพี่เจนี่เขาเป็นสายกีฬาอยู่แล้วไง
อ่า
ตีกอล์ฟเล่นอะไรบ้างเจตสกี
เจตสกีเขาก็เล่นนะกีฬาหลายอย่างอยู่นะหมายถึงว่าเขาก็เล่นแบบเอ็กใช่
extreme ต่างๆ
extreme แบบ คือไปปกติอะ
ใช่
สไตล์พี่เจเลยแบบ
ครับผมนะฮะส่วน
แต่อันนี้คือเพิ่งขึ้นเพิ่งโพสต์ล่าสุดใช่ไหม
โพสต์ไปไม่นานนี้เอง
เออ
นะครับแล้วคราวนี้ IG ของแม่ปิ่นเนี่ยเขาก็มีการโพสต์แคปชั่นนะครับนี่ฮะว่ากำลังใจที่ดีที่สุดนะครับมาจากตัวเองสร้างได้ทุกวัน
อืม
นี่นะครับนะฮะ
นี่ไง ก็เคลื่อนไหวกันทั้งคู่แหละ
ใช่แล้วก็มีคนบันเทิงนะฮะเข้าไปส่งหัวใจให้แบบรัวๆเลยนะฮะแล้วก็มีคนไปให้กำลังใจคุณปิ่นด้วยเห็นไหมฮะ
อ่า
นี่นะครับนี่คุณขวัญอุสามณ
นี่คน พี่วุ้นก็ไปนะ
ี ดีเจเอกกี้นะครับ
ก็หลายคนนะคนในวงการบันเทิงก็คือมาให้กำลังใจพี่ธัญญาก็มานะ
คุณธัญญาด้วยเห็นไหมฮะแล้วก็คุณปิ่นเนี่ยเขาก็เลยแบบว่ามาขอบคุณกลับด้วยนะฮะสำหรับคนที่มาให้กำลังใจเขานะครับผม
อ่า เออ
คราวนี้มีคนเนี่ยเขาไปขุดนะฮะอันนี้ต้องบอกนะว่า
อีกแล้วเหรอพูดอีกแล้วเหรอ
ชาวเน็ตนะฮะเขาไปขุดนะฮะสำหรับคุณปิ่นเนี่ยที่เคยมีการสนทนากับลูกชายของเขาเมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมา
โอ้ยไม่นานนี่
นี่นะครับซึ่งหนุ่มคนนี้ก็คือน้องเจ้าขุนนั่นเองเขาโพสต์ถึงคุณแม่เนื่องในวันสตรีสากลเขาบอกว่ายังไงฮะเขาบอกว่ายังไง
นี่ไงเขาบอกว่าสุขสันต์วันสตรีสากลรักแม่มาก
ใช่
อ่า
นะครับแล้วคุณปิ่นก็มาบอกว่าแม่รักลูกมากขอบคุณเจ้าขุนนะครับ
เออ
แล้วเจ้าขุนนะฮะก็
ก็ตอบกลับไงก็ตอบกลับคุณแม่แบบว่าคุณเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไม่มีทางจะทำให้ฉันเสียใจ
อันนี้คือเราแปลมาให้
อันนี้แปลมาให้แล้วนะเขาเพราะว่าเขาคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ ใช่นะครับแล้วก็คราวนี้คุณปิ่นนะครับมาบอกว่ามีแค่ลูก3คนที่อยู่ข้างแม่เสมอมานะครับอันนี้คือการพิมพ์โต้ตอบกันระหว่างคุณปิ่นกับลูกชายก็คือน้องเจ้าขุนนะฮะคราวนี้ประโยคที่บอกว่ามีแค่ลูก3คนที่อยู่ข้างแม่เสมอมา
อ่า อ๋อ
อันนี้ก็หลายคนเขาก็แบบเอ๊ะ
คนมันก็เลยแปลกๆไหมมัน
ทำไมใช้คำว่ามีแค่ลูก3คน
เออมันดูแปลกๆไหมมันดูมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมแบบแม่พูดอย่างนี้อะไรอย่างงี้ไง
ใช่ครับผมนะฮะคราวนี้เท่านั้นยังไม่พอนะตอนที่เราพูดว่าคู่รักดาราเนี่ยหย่ากันนะฮะคือ เราเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคู่ไหน
เราอ่ะไม่ได้ฟันธงว่าเป็นใครหรือว่าเราไม่ได้บอกว่าคนนี้คนนี้คนนี้นะ
ไม่ได้ฟันธง ใช่นะฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้อย่างทีมข่าวบันเทิงช่อง8ของเราเนี่ยเขามีคำใบ้ใช่ไหมฮะในรายการบอกว่าเนี่ยนักร้องเนี่ยเคยมีกิ๊กเป็นแดนเซอร์
อ่า อืม
เมียจับได้ก็เลยเปลี่ยนแดนเซอร์ทุก week อันนี้คือที่เรานำเสนอเป็นข้อมูลที่เราทราบมาคนเลยโยงไปนะฮะไปเป็นคู่ของคุณเจคุณปิ่นเอง
อืม
นะฮะ คราวนี้เลยมีชาวเน็ตเนี่ยเขาไปขุดคลิปทีมงานเดี๋ยวเปิดคลิป ที่พี่เจเขาเต้นอันนี้คือ
อ่า
ชาวเน็ตเขาไปเอาคลิปนี้มา
ไปหากันมาเหรอ
ใช่นะฮะแล้วก็นี่ฮะเป็นพี่เจนะครับกับแดนเซอร์รายหนึ่งนะครับแล้วเขาก็แบบว่ามีคนสงสัยว่าใช่ คู่นี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่คนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ซึ่งจริงๆจะบอกว่าคนนี้เนี่ยเขาคือครูหน่อง
ครูหน่องครูหน่องเป็นครูสอนเต้นนี่
เป็นครูสอนเต้นนะฮะแล้วก็เป็นแดนเซอร์ประจำของพี่เจ
อ่า ใช่เพราะว่าเราออกงานอ่ะจะเจอตลอดนะ
ใช่นะฮะแล้วก็คราวนี้ปุ๊บคุณจันจิ นี่คือคลิปนะที่ชาวเน็ตเขาพูดถึงกันใช่นะฮะคราวนี้นะครับคุณจันจิเขาออกมาเม้นมา confirm ว่ายังไง
ใช่ใช่ ไปหา จันจิมายืนยันว่าไม่ใช่คนนี้ครูหน่องอ่ะเขามีแฟนแล้ว เพราะว่าอาจารย์จิเขาก็เป็นสายเต้นสายแดนซ์เขาก็จะคือน่าจะสนิทกับกลุ่มนี้กันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแต่กับกลุ่มครูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะครับ
เออนี่ไงเขาก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะยืนยันอีกคนนึงเนี่ยคนก็เข้ามาอย่างนี้ไง
ถูกต้องนะครับนี่ฮะก็เป็นยืนยันเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็โอเคเคลียร์กันไป
เอ อ เคลียร์เรื่องนี้ก่อนว่าโอเคเรื่องแดนเซอร์เนี่ยไม่เกี่ยวแล้ว
นะครับ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วมันเป็นเรื่องกันที่แบบว่าเออคิดกันไปเอง
นี่นะฮะเห็นไหมเห็นไหมมีคนมาเม้นนะนี่เราไม่ได้พูดเองนะเราบอกทุกคนก่อนนะเราไม่ได้พูดเองเห็นไหมมีคนมาเม้นว่าคนนี้เหรอคะเมื่อสักครู่นี้
อืม อืม ใช่คนมาสงสัยแล้วพอดีจันจิไงจันจิก็แบบเออน่าจะเห็นพอดีอ่ะ ก็ออกมายืนช่วยยืนยันหน่อยว่ามันไม่ใช่มันไม่จริง
ใช่ ครับผมคราวนี้นะฮะวันนี้เนี่ยมีสำนักข่าวนะฮะซึ่งไม่ใช่เรานะอันนี้บอกก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ในโซเชียลจะรู้กันอยู่แล้ว
มี ใช่นะครับมีสำนักข่าวเขาเนี่ยนะฮะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับแบบไปส่องทริปที่แบบตะลุยหิมะเล่นสกีของพี่เจเจตรินนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับทีมงานลองเอาภาพมาซินะครับคือทริปอันนี้เนี่ยไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อ่า อุ้ยเดือนที่แล้วแป๊บเดียวเองนะ
นี่เดือนอะไรเนี่ย
มีนา
มีนาคม
ประมาณเดือนหนึ่ง
กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะเป็นทริปที่ไปกันหลายคนเลยนะครับนี่นะฮะมีครอบครัวขออนุญาตพูดถึงนะเพราะว่าอันนี้คือเขาโพสต์นะฮะ
อืม อ่ะอยู่ในรูปอยู่ในรูปเออ
อยู่ในรูปอยู่แล้วนะครับก็จะมีคุณภูริหิรัญพฤกษ์คุณแอนอริชานะครับไปด้วยแล้วก็มีไฮโซแพรนะครับนี่ก็ไปด้วยนะฮะ
อ่า ก็แกงเขานะแกงนี้เขาก็จะเที่ยวกันอยู่แล้วนะ
เขาไปเล่นสกีที่ญี่ปุ่นคราวนี้พี่เจเขาก็มีการลงคลิปโชว์ลีลาการเล่นสกีเอาไว้ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งโค้ชแพรที่ไปนะฮะแล้วก็หรือว่าไฮโซแพรเนี่ยเขาก็มาชมลูกศิษย์ว่ายังไงเขาบอกว่าอะไร
เออ อ่ะ นี่ไง
ภูมิใจครูภูมิใจในตัวเธอ
ภูมิใจ ครูภูมิใจในตัวเธอมากๆเลยแค่วัน่ที่สามก็เล่นได้ขนาดนี้แล้ว
นี ใช่นะครับนะฮะแล้วก็
เออ เอาอันนี้ที่เขาไปเล่นที่ญี่ปุ่นใช่ไหมอันนี้
คราวนี้พอจบทริปญี่ปุ่นเขาก็ไปต่อที่ทริปอิตาลีนะฮะงานนี้นี่ต้องบอกว่าก็ไปกันหลายคนใช่ไหมฮะก็มีคุณปราวานนะฮะ
อืม อ่า
ก็ไปด้วยนะครับนะฮะแล้วก็พี่เจเขาก็โพสต์พร้อมกับมีแคปชั่นนะฮะ นี่
จริง
from Japan to Italy in a jiffy นะ
อิตา ลี อ่า
นี่เห็นไหมฮะก็ไปเที่ยวกันแต่ว่า
ก็คือเป็นทริปต่อเนื่องเลยใช่ไหมอันเนี้ย
ทริปต่อเนื่องนี่ไปกันหลายคนเห็นไหมฮะมีคุณปาวานคุณแพรนะฮะก็ไปนะครับ
อืม แกงแกง
ใช่แล้วก็แต่ทริปนี้แม่ปิ่นไม่ได้ไป
เออทำไม
แม่ปิ่นไปอังกฤษ
เออจะถามอยู่ว่าแม่ปิ่นไม่ได้ไปสักทริปเลยเหรอเนี่ย
แม่ปิ่นไปอังกฤษอันนี้แม่ปิ่นไปอังกฤษ
อ๋อ
ช่วงนั้นนะครับผม
นี่ด้วยหรือนี่ด้วยหรือเปล่าคนก็เลยจับผิด
ก็นั่นนะก็อาจจะเป็นไปได้ที่ชาวเน็ตอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะ
อืม
นะฮะไม่มีแม่ปิ่น
เออ
อะไรอย่างนี้นะครับนะฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าล่าสุดวันนี้แม่ปิ่นโพสต์ story ใช่ไหมน้ำพริก
วันนี้ story แหละแม่วันนี้แม่โพสต์มาแต่ว่ามันไม่ได้เป็นคำจากแม่หรอกมันเป็นคำจากแม่คงแบบว่า
นี่ธรรมทาน
เป็นถูกจะอาจจะแบบไปโดนใจอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็โพสต์ว่าถ้าเขารักเราจริงอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจเขาจะไม่ทำแต่ถ้าเขาทำนั้นเพราะเขารักแค่ตัวเขาเอง
อันนี้เรานำเสนอตามที่เราเห็นในโซเชียลอย่างอันนี้แม่ปิ่นเขาโพสต์ใช่ไหม
อ่า เขาแม่เออใช่แม่ปิ่นเป็นคนโพสต์ซึ่งมันก็คือ
ใช่
ก็คือโพสต์แบบล่าสุดแหละไม่ได้โพสต์ก่อนหรือว่าอะไรแต่ว่ามันเป็นคำที่มา มันมาจาก เขาเรียกว่าที่หนึ่งไม่ใช่เป็นคำที่แม่
ไม่ได้พิมพ์ขึ้นมาเอง
ไอ้นี่ขึ้นมาเอง แม่ไม่ได้พิมพ์ขึ้นมาเองไม่ได้ความในใจหรืออะไรของแม่เลยนะ
ใช่นะครับอ่ะก็อันนี้เป็นเรื่องราวที่นะมานำเสนอกันแต่บอกกันไว้ก่อนว่าเราเนี่ยไม่ได้บอกหรือว่าฟันธงว่าคู่นี้หรือคู่ไหน
ว่าใช่ว่าเป็นคู่นี้นะว่า
จะมีปัญหา
ใช่คือเราก็ อัปเดตตามข่าว
ใช่
อัปเดตตามข้อมูลที่ได้รับกันมานี่แหละ
ใช่นะครับนี่นะฮะก็เป็นเรื่องราวข่าวแรกนะฮะ
วันนี้นะเพราะเรียกว่าสองสามวันนี้มานี่คืออันนี้คือเดือดอยู่นะ
ใช่นะครับนะฮะอ่ะนี่ก็เป็น
อ่ะจริงๆก็ไม่มีอะไรนะก็ คือคิดว่าไม่มีอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะจริงๆแล้ว
ใช่
เรื่องของทุกๆครอบครัวใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้ครอบครัวไหนมีปัญหากันหรอก
คือเป็นเรื่องภายในเราก็เข้าใจแหละ
ใช่นะครับผมอ่ะทีมงานเอาเป็นจอ Windows กลับมาได้แล้วนะฮะป๊าบให้เราเห็นหน้าเรานะครับ
จริงอ่ะ
ตอนนี้นึงอยากคาแม่ปิ่นไว้นานมาก
นี่อุ้ยตายแล้ว <laughs> ไม่จะให้อ่านข้อความแม่
อ๋อ กลัวอ่านไม่ทัน
กลัวอ่านไม่ทันอันนี้ทักทายก่อนนะใครมาแล้วค
คุณอะไรฮะ
ุณพิศเสถียรนะสวัสดีค่ะคุณพิศเสถียรแล้วก็
สวัสดีครับ
นี่นะสวัสดีทุกท่านครับรักษาสุขภาพด้วย
ครับผมนะฮะ
ต้องบอกว่ารักษาสุขภาพจริงๆเพราะว่าตอนนี้
ป่วยใช่ไหมคุณป่วย
นิดนึงเป็นภูมิแพ้
ภูมิแพ้เหรอ
กรุงเทพ
อ๋อไปต่างจังหวัดสิออกไปต่างจังหวัด
ไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้
ต่างจังหวัดเขาไล่กลับเข้ามา
<laughs> จะไม่มีที่อยู่แล้ว
จะไม่มีที่อยู่แล้วอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันเนาะ
นะฮะ คุณสมคิดศรีวิชัยนะครับมาแล้วนะฮะแล้วก็รวมไปถึงนะฮะทางเพจข่าวบันเทิงช่อง8นะครับคุณตระการขวัญอ่อนมาแล้ว
จริง
นะฮะคุณวรวัฒน์ คอปเตอร์นี่นะฮะ
เดี๋ยวแฟนคลับเราเยอะนะนี่
ใช่อ้าวใครที่ดูไลฟ์อยู่นะฮะก็ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์กันไปด้วยกันแล้วกัน
กดไลค์กดแชร์วันนี้บอกว่าเลยข่าวแซ่บทุกข่าว
ถูกต้องนะครับ
อ่ะจบไปแล้วหนึ่งเรื่อง
จบไปแล้วหนึ่งเรื่องโดยที่เราไม่ได้ฟันธงใดๆทั้งสิ้นนำเสนอตามที่ชาวเน็ตหรือว่าสำนักข่าวต่างๆมาแล้วก็พยายามรวบรวมแล้วก็นำเสนอให้ทุกท่านนะครับไม่ได้เราต้องพูดไว้ก่อน
ฟันธง จริง จริง
ช่วงนี้ดราม่าเยอะไง
ช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เราต้องพูดไว้ก่อน
จะพิมพ์นิดนึงจะอะไรนิดนึงเป็นเรื่องอีกแล้ว
ถูกต้อง